สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ส่วนใบนี้ 25 ชุด @mook ค่ะ มี 20 21 23 24 26 50 51 53 54 56 70 71 73 74 76 80 81 83 84 86 90 91 93 94 96 ค่ะ ต่อมาเงินเทวดาวิ่งบนให้เด่น 2 3 ตัว 2 7 5 2 6 9 4 6 7 4 6 9 6 2 5 2 ตัว 7 5 7 2 2 5 ล่างให้เด่น 0 2 ตัว 6 0 7 0 5 0 6 7 6 1 6 9 7 2 8 1 ค่ะ ส่วนใบนี้ให้เด่น 3 บน 3 ตัวบน 0 3 5 8 3 5 9 3 5 2 ตัว 3 0 3 5 3 8 2 ตัวล่าง 2 8 2 9 3 8 3 9 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนแอดเก้งวดที่ผ่านมาเข้า 9 บนค่ะ งวดนี้ให้เด่น 0 เด่น 3 ค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้า 39 บนค่ะ งวดนี้มี 5 9 4 5 4 9 2 3 2 5 2 9 เบิ้ล 2 2 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวล่างมี 0 2 2 0 3 0 5 0 6 0 8 0 เด่น 2 0 5 0 รอง 0 2 3 0 6 0 8 0 ค่ะ ต่อมาศิษย์เก่าวอนอ 2 ตัวบน 5 2 5 7 2 7 2 ตัวล่าง 2 7 2 9 ค่ะ ต่อมาเด่นบนชนกัน 2 อาจารย์ค่ะ มี 5 9 9 5 ค่ะ ต่อมาจำเนียรอ่อนนุช 10 เลขขายดี มี 4 2 1 8 4 4 5 9 6 5 0 4 5 8 3 0 1 9 2 3 ค่ะ ต่อมาสายด่วนชัยภูมิเข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้วิ่งบนล่างเด่น 3 เด่น 5 2 ตัว 9 0 9 1 8 5 8 3 ค่ะ ต่อมาแม่จำเนียร 10 เลขขายดี มี 4 2 1 8 4 4 5 9 6 5 0 4 5 8 3 0 1 9 2 3 ค่ะ ต่อมา @น้ำนองค่ะ 3 ตัวมี 7 5 3 7 5 9 9 3 9 9 5 1 ค่ะ ต่อมาเลขล่าง 2 ตัว @น้ำนองค่ะ มี 1 5 3 1 9 1 9 5 ค่ะ ต่อมารับเฉพาะสายทหาร วิ่งบนเด่น 9 3 ตัว 9 7 0 0 9 7 2 ตัว 7 0 9 7 ค่ะ ต่อมากองสลากพลัสให้เด่น 9 3 ตัว 9 5 6 6 5 9 ค่ะ ต่อมาช้างพารวยให้เด่น 7 3 ตัว 3 7 7 4 7 6 7 0 3 ตัว 8 7 0 ค่ะ ต่อมาเลขป้าม่วง 3 ตัวมี 931 2 ตัว 31 ค่ะ ต่อมาซองแดงให้วิ่งเด่น 0 3 ตัว 207 208 2 ตัว 07 08 27 28 ค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ